โอ้โหเรียกว่าเดินเบียดเพลินๆเลยนะครับฉัตรเพชรรุ่งกิจนี้ได้จังหวะบวกหมัดขวาหมัดเดียวนะครับเรียบร้อยเลยครับโอ้โหนี่แหละครับหมัดมวยอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับ
โอ้เกมของ ฉัตรเพชรดูดีกว่าด้วยนะครับก่อนหน้าที่จะโดนน็อกครับ แล้วเนี่ยครับแม่ บุรุษผู้มักจะชนะน็อกคนอื่นด้วยหมัดครับวันนี้โดนเสียเองครับอ่าคู่นี้จบยกสามนะครับชัยชนะเป็นของรุ่งกิจครับแจ้งเกิดสักทีพี่บอล
ครับโอ้โหนี่ครับเอ้าดูช็อตสวยๆเลยคุณเอกนี่ครับดูครับแม่กำลังเล่นเกมเพลินๆครับ โอ้โหมันเข้าจุดโฟกัสพอดีครับ อือหือ นี่แหละครับโอ้โห มาอย่างที่คุณเอกบอกไว้ครับมา ซ้ายขวานี่หนักพอๆกันเลยครับลุงกิจ โอ้โหปกตินี่ชนะน็อกคู่ต่อสู้เป็นว่าเล่นเช่นกันครับฉัตรเพชร โอ้วันนี้สถิติหยุดไว้ที่สิบสามไฟท์ครับ โอ้